เป็นแฟนลิเวอร์พูลตอนไหน คือจริงๆพี่ได้ยินชื่อลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งแต่สมัยตอนที่ประมาณสักปีหนึ่งเก้าแปดกว่าๆอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าน้องชายพี่มีน้องชายสามคนเขาก็ดูบอลกันเป็นลูกสาวคนเดียวทีวีมีเครื่องเดียวสำหรับลูกๆก็ดูพี่ก็เลยได้ยินชื่อเนี้ยมาแต่ตอนนั้นเราก็เหมือนแบบเป็นผู้หญิงเนาะก็ไม่อินไม่ได้อินมากแต่ได้ยินชื่อลิเวอร์พูลจนกระทั่งมามาแต่งงานกับสามีก็เชียร์ทีมนี้อีกคราวนี้มันไปไหนไม่รอดแล้วไงเราก็เริ่มแบบอ่ะโอเคลิเวอร์พูลมันเริ่มเข้ามาในชีวิต พี่ปีสองพันที่พี่แต่งงาน เข้ามาเรื่อยๆก็ดูทีวีเครื่องเดียวกันเหมือนเดิมอารมณ์เดียวกันเลยแต่คราวนี้มันก็เลยเหมือนแบบว่าแล้วพอตั้งแต่ปีสองพันพี่ว่า เอ่อการถ่ายทอดหรืออะไรหลายๆอย่างมันเข้ามาในเมืองไทยมากขึ้นมันดูง่ายขึ้นมันมีเคเบิลมันมีอะไรประมาณนี้แล้วแฟนพี่ชอบมากคือไม่ว่ามันจะถ่ายทอดตอนไหนหรืออะไรยังไงอ่ะเขาเขาพยายามหาจนได้อ่ะเอ่อไปเป็น member นู่นนี่อะไรก็แล้วแต่มันก็เลยทำให้มันมีการเข้าถึงมันง่ายกว่าสมัยสมัยน้องชายพี่ เอ่อพี่ก็เลยดูดูมาเรื่อยๆจนกระทั่งแบบที่อินมากเลยปีสองพันห้าเออครึ่งแรกอะพี่ยอมรับว่าพี่ไม่ได้ดูเพราะพี่ตื่นไม่ไหวมันดึกแชมเปี้ยนลีกตอนสมัยนั้นอะ รอบชิงอะเตะกลางสัปดาห์ ตีสองเออพี่ก็ไม่แต่ว่าพี่ตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนนั้นมันโดนเวลาสามสามลูก สามีพี่เศร้ามากเลยนั่งคอตกอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เป็นไงสกอร์เท่าไหร่เออโดนนำนะแล้วเขาก็เศร้าพี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกกว่าเราจะเข้ามารอบนี้ได้อะเราก็แบบสุดยอดแล้วนะเพราะว่าดูจากชื่อนักเตะแล้วอะเราเป็นรองอะเป็นรองมากแล้วเราก็แบบว่ากระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะถึงรอบชิงอะในลักษณะที่แบบลิเวอร์พูลสมัยนั้นเนาะเออเราดูมาเราก็ต้องยอมรับความจริงไงไม่เป็นไรก็เชียร์ไปเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพี่ก็ทำนู่นทำนี่อ่ะดูไปเขาก็ดูไปพี่ก็หลับหลับตื่นตื่นพอลูกแรกมาเฮ้พี่ก็แบบเฮ้ย มันแบบเอาวะมันอะไรเนี่ยแล้วพี่เห็นแบบ ท่านี่ของเจอราร์ดอ่ะมันเหมือนมันบิ้วทั้งคนดูบิ้วทั้งแบบว่านักเตะเพื่อนร่วมทีมในสนามอ่ะ ในใจมันจะมาได้เหรอวะเออแต่แบบด้วยท่าด้วยพลังอะไรประมาณนั้นอะแล้วหลังจากนั้นพี่มารู้ตอนหลังว่าแบบ มันมีเพลง You Will Never Walk Alone ในสนามตอนพักครึ่งเพื่อที่จะบิวนักเตะของตัวเองให้แบบว่าไม่ว่าคุณจะแพ้หรือคุณจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขอให้คุณกลับมาพี่รู้สึกแบบ พี่ฟังแล้วพี่น้ำตาไหลทั้งๆที่แบบพี่ไม่ได้แบบอินบอลขนาดสามีพี่ไงแล้วพี่ก็เลยชวนสามีพี่ว่า เขาเคยชวนพี่ก่อนแล้วว่าแบบไปแอนฟิลด์กันไหมพี่ก็เออไม่ดูถ้าให้เที่ยวสมัยนั้นกับช้อปปิ้งพี่ไปช้อปปิ้งดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่เลยบอกไปเราไปแอนฟิลด์กันก็เริ่มวางแผนเริ่มอะไรเพราะมีความรู้สึกว่าพี่อยากไปได้ยินเพลง You Will Never Walk Alone แล้วถ้าจะได้ยินเพลงแบบนั้นจริงๆอ่ะพี่ต้องไปที่แอนฟิลด์เออพี่แบบไม่ดูแล้วทีวงทีวีเพราะทีวีพี่ดูหลายรอบแล้วพี่อยากไปได้ยินเพลงนี้ก็เลยเป็นเป็นแบบจุดเริ่มต้นของการไปแอนฟิลด์ของพี่ครั้งแรกของพี่ก็คือปีสองพันเจ็ด เออแล้วเวลาไปแรกๆมันก็จะเหมือนแบบเป็นครอบครัวเล็กๆพี่ไปกับครอบครัวน้องชายมันก็จะแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอยู่แค่เนี้ยแต่คราวเนี้ยพี่ก็ไปได้บ่อยขึ้นก็จะเริ่มรู้สึกดูแบบไปกันเองมันก็จะเริ่มไม่ไม่สนุกเท่าไหร่ละก็จะเริ่มแบบเออ ถามว่ามีใครอะไรอยู่ที่ลิเวอร์พูลไหมมันเริ่มติดต่อกันง่ายขึ้นไงไม่ว่าจะเป็นทางสื่ออะไรต่างๆอ่ะก็จะไปรู้จักรุ่นน้องที่ที่อยู่ลิเวอร์พูลก็จะแบบติดต่อคนนั้นคนนี้มีร้านอะไรแนะนำไหมหรือแบบเออเรามากินข้าวไหมหรือเริ่มแบบเริ่มแบบจะขยายวงในการในการไปลิเวอร์พูลให้มันสนุกขึ้นเพราะว่าจริงๆสมัยก่อนตอนพี่ไปลิเวอร์พูลเมืองเล็กมากลิเวอร์พูลวันสมัยนี้ไม่มีเลยหลังห้าโมงนี่เมืองเงียบมากไม่มีอะไรเลยเออมันก็จะแบบเหงาอ่ะถ้าวันไม่มีบอลนี่คือชีวิตก็ตายไปเลยเหมือนกันเออคราวนี้มันอยากให้แบบการไปลิเวอร์พูลไม่งั้นลูกจะเบื่อด้วยไงเออมันก็จะไม่มีอะไรก็แบบเอออยากให้แบบการไปแล้วมันสนุกด้วยก็ต้องไปเจอคนนู้นเจอคนนี้ก็จะเริ่มรู้จักมันก็จะขยายวงไปทำให้แบบครอบครัวพี่อ่ะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นครอบครัวลิเวอร์พูลมากขึ้นสนุกจนแบบ จนทุกวันนี้พี่ใช้ชีวิตอยู่อังกฤษมากกว่าอยู่เมืองไทยเออพี่เสพติดกับเรื่องการไปดูบอลพอเวลาไปเนี่ยตัวพี่เองอ่ะพี่ไม่ได้รู้เรื่องบอลเหมือนเหมือนผู้ชายไม่ได้รู้แบบระบบ สี่ สาม สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง ไอ้นี่วิ่งกองหน้ากองหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่จะดีใจตอนแบบฉันยิงเข้าพี่เสียใจตอนแบบโอ๊ยฉันโดนยิงอะไรเงี้ยจนตอนหลังพี่ค่อยมาศึกษามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะเวลาที่เราอยากจะรู้ว่าแบบ ทำไมใครว่าคนเนี้ยทำไมคนนี้ คนนี้ว่าเล่นไม่ดีคนนั้นเล่นไม่ดีคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราด้วยความอยากรู้มากขึ้นเพื่อที่จะแบบว่าคุยกับลูกสาวด้วยเพราะลูกสาวพี่กลายเป็นอินบอลเลยเจอเก้นคล็อปเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยพี่ไม่ได้ดูลีกเยอรมันเลยพี่ก็ไม่ได้แบบถึงขั้นดูบอลเยอะมากแบบทั่วไปพี่ก็จะไม่รู้แต่พี่อาจจะได้ยินแบบว่าคุณหนุ่มแจ็คกี้อ่ะพูดถึงแบบเจอเก้นคล็อปบ่อยมากตอนช่วงนั้นที่โรเจอร์คุมทีมเราอยู่เหมือนเขาแบบอยากได้คนเนี้ยเออเราก็คิดว่าต้องมีอะไรดีแน่เลยวันที่เขามาพี่ก็ยังเฉยๆนะ อันนี้แบบว่าอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะพี่ยังไม่รู้ว่าคือคนนี้เป็นใครเป็นอะไรยังไงแต่ในเมื่อเลือกมาพี่ก็ต้องคิดว่าเลือกแล้วอ่ะพี่ก็ต้องฝากความหวังไว้กับเขาอ่ะเพราะว่าเพราะว่าโรเจอร์ตอนที่อยู่ตอนที่ณวันที่เขาไปอ่ะทีมมันไม่มีความหวังแล้วอ่ะเพราะว่าทำทีมได้ไม่ไม่โอเคเท่าไหร่แล้วพอมาครึ่งซีซั่นที่ครอปมาครอปมาเดือนตุลา ครึ่งซีซั่นที่มาเนี่ย เขาเปลี่ยนอะไรหลายอย่าง จากทีมเดิมที่ ที่กระท่อนกระแท่นน่ะเข้าชิงสองถ้วยอ่ะ แล้วพี่ได้ไปชิงทั้งสองถ้วยเลยนะกับแมนซี ที่เป็นบอลถ้วยถ้วยเล็กแล้วก็กับเซบียาที่ไปรอบชิงทั้งสองอันเลยนะถึงแม้จะแบบไม่ประสบความสำเร็จแต่ มันนึกย้อนกลับไปว่าแบบเฮ้ยแค่นี้ก็ดีแล้วไงจากไอ้ทีมตอนตุลามันไม่ใช่อ่ะเออแต่มาถึงขนาดนี้แล้วแบบเราผ่านมาได้ถึงขนาดกระทั่งผ่านดอร์ทมุนด์ด้วยนะแล้วก็ ชนะแมนยูด้วยนะในรอบแล้วก็เซบีย่าเอ้ยไม่ใช่เซบีย่าเบียเรลใช่ไหมอะไรหลายๆอย่างคือพี่เก็บดูทุกรอบเลยปกติพี่ไม่ได้ดูนะเออแต่พี่มีความรู้สึกว่าแล้ว แล้วสิ่งที่ทำให้ชอบคล็อปมากเลยคือเหมือนว่าในระหว่างที่พี่ตามตามดูเนี่ย passion ของคล็อปมันแรงมากอ่ะมันส่งผลให้แบบบรรยากาศในแอนฟิลด์อ่ะมันเปลี่ยนไปอ่ะ เออพี่ดูพี่ดูบอลในบ้านในแอนฟิลด์อ่ะเยอะมากเลยนะ เออแล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งมันจะเป็น ด้วยผลงานไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่เสียงในแอนฟิลด์มันหายไปอ่ะเออแต่พอคล็อปมามันกลับมา เออแล้วมันก็ใช้คำพูดง่ายๆว่าแบบเปลี่ยนจากความสงสัยให้เป็นความเชื่อมั่นอ่ะจากคำพูดแบบ normal one ธรรมดาแล้วมันค่อยๆเปลี่ยน เปลี่ยนโดยสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยตัวเองอ่ะเออแล้วแบบ เฮ้ยมันใช่ว่ะมันใช่จริงๆแล้วหลังจากนั้นพอคล็อปพูดอะไรอ่ะทุกคนเชื่อหมดอ่ะแม้กระทั่งว่าแบบเฮ้ย you ต้อง top form นะแม้กระทั่งคนขายฮอทดอก you ก็ต้องมาแต่หัววันนะเออเพราะไม่ใช่ว่าแค่นักเตะอย่างเดียวที่ top form คุณก็ต้องพร้อมด้วยกองเชียร์ก็ต้องมาแล้วทุกคนก็แบบตื่นเช้ามาเพื่อแบบมาดูบอลเตะตอนเที่ยงครึ่งแล้วมากันสิบโมงเต็มแอนฟิลด์เลยพี่เห็นภาพแบบเนี้ยบ่อยมากมันแบบมาซ้ำซ้ำซ้ำในช่วงของคล็อปอะพี่เลยแบบว่า ตกหลุมรักผู้ชายคนนี้แล้วแล้วสิ่งหนึ่งที่พี่เห็นความแตกต่างเลยคือว่าการไปยืนรอนักเตะที่โฮป มันการยืนรอเนี่ย มีแมตช์เดียวที่คล็อปไม่ไม่เซ็นเลยเป็นปี จำไม่ได้นะรู้สึกจะเป็นปีที่แบบว่ามาเน่ไปเตะเอ่อไปเตะแอฟริแอฟริกันคัพใช่ไหมแล้วแล้วหายไปเลยเดือนหนึ่งแล้วช่วงนั้นเราเพิ่งมาเน่แล้วพอกลับมาปุ๊บแล้วมาเน่ยังไม่เข้าฟอร์มแล้วแบบว่าผลงานเรา drop อะช่วงนั้นมันเหมือนแบบว่าอะไรสักอย่างที่จำปีไม่ค่อยได้นะเออช่วงนั้นน่ะแล้วมันก็พอกลับมาปุ๊บมันก็จะมีแล้วเราก็จะตกรอบเราจะแพ้เซาท์แฮมป์ตันอะไรผลงานช่วงมกราเราแย่มากเลยแล้วมันก็จะมามีแมตช์หนึ่งที่เราจะเตะกับอาร์เซนอล แมตช์นั้นน่ะรู้เลยว่าคล็อปเครียดแล้วทั้งทีมก็เครียดและเป็นแมตช์เดียวที่คล็อปไม่จอดไม่ไม่จอดคือไม่มีไม่มีการแบบหยุดแล้วเซ็นให้ลายเซ็นกับกับแฟนบอล แต่ก่อนหน้านั้นคือภาพที่พี่เห็นจนชินตาคล็อปจะแบบเดินมาแล้วก็เอากระเป๋าวางแล้วเดินมาเริ่มต้นไล่เซ็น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 ให้กับแฟนบอลทุกคน ที่เป็นไปได้ที่ผ่านที่ยืนรออยู่ตรงนั้นอะแล้วพี่เห็นทุกวันทุกครั้งพี่เลยเป็นคนที่มีแบบว่ารูปถ่ายกับคล็อปก็เยอะลายเซ็นกับคล็อปก็เยอะเพราะว่า เพราะว่าพี่ได้ได้ตลอดอะเออแต่แต่พี่ก็พี่ก็ว่าความจริงใจของพี่อ่ะมันดีอย่างตรงนี้ว่าคล็อปไม่เห็นพี่เป็นพวกล่าลายเซ็นออกไปขายอ่ะเพราะมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่เขาล่าลายเซ็นไปขายซึ่งพอคล็อปเห็นกลุ่มเนี้ยคล็อปจะแบบไล่เขาออกเลยนะแต่คล็อปไม่เคยไล่พี่เลยอ่ะเออคล็อปจะเดินมาหาพี่ตลอดจนบางครั้งพี่แบบไม่อยากได้แล้วอ่ะพี่อยากได้นักเตะคนอื่นอ่ะช่วยเดินข้ามพี่ไปก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นมุกขำๆที่พี่แซวเล่นกับพวกเพื่อนๆนะเออแต่ทุกครั้งทุกครั้งที่พี่ไปพี่ก็ happy ทุกครั้งนะพี่ได้มาพี่ก็ happy ทุกครั้งพี่ก็เก็บเอาไว้
เขาเดินมานี่แบบมีเคยมีมาพูดอะไรคำไหนกับเราไหมหรือว่ามาทำแบบยังไงบ้างอะครับส่วนมาก
ไม่มะเขาก็จะมาแล้วก็เซ็นแล้วเขาก็ผ่านเซ็นแล้วก็ผ่านแล้วแบบว่ามันจะมีแบบ moment ที่แบบหลังเกมแล้วแบบคล็อปจะกอดทุกคนอ่ะเออแล้ววันนั้นพี่บ้ามากเลยพี่แบบว่าพี่ไม่ขอลายเซ็นนะพี่ก็แบบเฉยๆแล้วพี่ก็อมยิ้มแล้วเขาก็เลยแบบว่าแบบ ขอแบบ you กอด you แบบที่แบบนักเตะกอดได้ไหมเขาก็เขินหน้าแดงอ่ะแล้วเขาแบบ oh no แล้วเขาก็เดินผ่านไปเออแล้วเราก็แต่เขาก็อมยิ้มนะเขาก็คงแบบรู้ว่าแบบว่าไอการกอดของเขาที่เขากอดนักเตะหลังเกมอ่ะมันเป็นภาพที่แบบ ใครๆก็อยากได้อ่ะเออเราอยากได้บรรยากาศแบบนั้นแล้วอ่ะเออว่าฉันฉันฉันไม่อยากได้แล้วลายเซ็นเธอฉันไม่อยากได้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็เขินๆเดินผ่านไปเออแล้วพี่ก็มาแซวเล่นกับพวกเพื่อนๆเออบอกพี่เห็นไหมฉันน่ะเบื่อละลายเซ็นคล็อปอะเซลฟี่ฉันก็เบื่อแล้วฉันอยากได้แบบนี้เออแต่แบบแต่รู้มันมันเป็นภาพที่แบบถ้ามันถ่ายไปมันก็ไม่โอเคไงเออแต่เราแค่แค่คล็อปยิ้มอ่ะพี่ก็
อ่า
happy แล้วอ่ะ
อ่า
เออมันเป็น moment ที่แบบเขาก็เขินพี่ก็เขิน
อ่า
เออแต่มันแบบเหมือนแบบว่าอยากเล่นมุกกับเขาเพื่อให้เขาแบบว่าเออเราเป็นแฟนบอลนะอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านั้นแล้ว
ฮะ
เออ
ผมรู้ว่า มันสมมุติไม่ได้จริงๆคือวินาทีที่ได้แชมป์อะ
อ่า อ่า
ความรู้สึก ต่อให้เรารู้แล้วแหละว่าแชมป์ชัวร์ๆแต่ว่าอยากให้ลอง สมมุติเลยว่าเนี่ยเป่านกหวีดหมดเวลานี้แล้วแล้วแต้มขาดแล้ว
เออ เออ
มันจะรู้สึกยังไงอะครับ
พี่คงร้องไห้อะถึงแม้พี่จะไม่ได้แบบสามสิบปีเหมือนคนอื่นนะเพราะว่าพี่ก็คิดว่าพี่เริ่มช้าบางคนเขาแบบ
อืม
พวกแฟนบอลรุ่นพี่ๆอ่ะ เขาก็จะมาเล่าเวลาที่เราเจอเจอคนที่เป็นแบบแฟนพันธุ์แท้จริงๆหรือแบบติดตามอันนี้มาจริงแล้วครอบครัวเราใหญ่ขึ้นมากจริงๆอย่างแบบพวกพี่จ๊บพี่เหลิมพี่อะไรที่เขาเชียร์กันมานานๆอ่ะเวลาเราไปนั่งฟัง story ของเขาอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเวลาคนที่มันบ้าบอลอ่ะมันบ้าจริงๆเนาะแล้วเขาก็จะเล่าว่าเขาเชียร์ตั้งแต่สมัยนั้นสมัยนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยอินไปกับเขาด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเราอ่ะเริ่มช้าแต่ความบ้ามาแน่มาเยอะแน่ขนาดวันที่ ต้องย้อนก่อนว่าพี่อ่ะไม่สบายเอออันนี้มันเป็นแบบอย่างนี้นะโรคประจำตัวพี่อ่ะมันเป็นโรค เอส แอล อี โรคเหมือนโรคพุ่มพวงอ่ะเออพี่รักษามานานละหลายปีละแล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่หายนะแล้วพอเมื่อต้นปีหนึ่งแปด เออหนึ่งแปดใช่พี่ก็แบบว่า หมอวินิจฉัยเอ้ยต้นปีหนึ่งเก้าสิเออหมอก็พี่มาตรวจพี่เป็นพี่ล้มในห้องน้ำแล้วก็มาตรวจเจออีกว่าพี่เป็นโรคลมชักคือหมดสติไปในห้องน้ำเลยแล้วก็ ด้วยความที่แบบ แบบว่ามันสองโรคอ่ะเราต้องกินยานู่นนี่นี่นั่นแล้วกลายเป็นว่าพี่กลายเป็นโรคซึมเศร้า ตอนช่วงมกราพี่แบบ ใจพี่ drop drop แรงมากอ่ะแล้วพี่ สามีพี่ก็พาพี่ไปหาหมอแล้วหมอก็บอกเลยว่ามันเป็นอาการเริ่มแรกของโรคซึมเศร้านะซึ่งบางคนเนี่ย ไม่ยอมรับ แต่พี่มีความรู้สึกว่าเออพี่รู้สึกตัวแล้วว่ามันมีบางอย่างเปลี่ยนไปเพราะพี่แบบ ไม่อยากอยู่อยู่ไปแล้วมีความรู้สึกว่าพี่ทุกข์อ่ะ ทำไมแบบชีวิตชีวิตฉันมันเศร้าขนาดนี้วะฉันอยู่ฉันก็เป็นภาระเนาะเออแทนที่คนอื่นจะไปทำอะไรได้เขาต้องมาอยู่เฝ้าพี่เพราะว่า เพราะพี่ล้มในห้องน้ำอ่ะพี่สามารถล้มเมื่อไหร่ก็ได้อีก พี่ขับรถไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าถ้าพี่ขับแล้วพี่หมดสติตอนขับรถอุบัติเหตุมันมาได้ตลอดเวลาคือชีวิตพี่ต้องพึ่งคนอื่นตลอดเวลาแล้วต้องมีอยู่อะไรเงี้ยพี่และการกินยาโรคลมชักมันทำให้แบบ พี่เดินเองไม่ได้มันเหมือนแบบอยู่บนไททานิกอ่ะ มีความโคลงเคลงมีอะไรตลอดช่วงนั้นพี่ drop ไปเลยสักแบบ สามอาทิตย์ ที่พี่เศร้ามากแล้วพี่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ในโลกนี้แล้วอ่ะเออพอหมอวินิจฉัยเสร็จปุ๊บก็ ก็ สามีพี่ก็บอกว่าไปไปหาลูกที่อังกฤษไหมลูกพี่เรียนที่อังกฤษทั้งสองคน ไปอยู่กับลูกดีกว่าจะได้ช่วยกันรักษา แต่ว่าขนยาไปเลยนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนไอ้นู่นทุกสิ่งอย่างพอไปถึงปุ๊บพี่ก็ค่อยๆพี่พี่ก็ไม่ได้ว่าดีขึ้นนะเขาก็พาพี่ไปดูบอลเหมือนปกตินี่แหละแต่ทุกครั้งที่พี่เริ่มไปดูบอลเนี่ย เวลาต้องบอกก่อนว่ายารักษาโรคซึมเศร้าเนี่ยมันทำให้เราเหมือนหุ่นยนต์ มันจะแบบอารมณ์ไม่พีค แต่ก็ไม่ drop จนกระทั่งแบบคิดฆ่าตัวตายเออมันจะแบบฉันก็กินข้าวแล้วก็นอนกินข้าวตื่นมาเดินไปเดินมานั่งดูหนังเขาเศร้าร้องไห้กันอีนี่ก็เฉยไม่มีอะไรก็แบบแต่เวลาไปดูบอลน่ะเริ่มแมตช์แรกที่พี่หลังจากที่พี่ทานยานะแมตช์แรกที่พี่ไปดูเป็นเวสต์แฮมลิเวอร์พูลไปเยือนเวสต์แฮมผลเสมอหนึ่งหนึ่ง มันก็ มีอารมณ์นิดนึงพี่รู้สึกได้ว่าพี่แบบ เหมือนจะดีใจแต่แบบอะไรเงี้ยรู้สึกได้ตัวเองนะแต่ก็ไม่ไม่ได้แบบ มันเป็นความรู้สึกของตัวเองดีกว่าต้องตัวเองถึงจะรู้เพราะปกติก่อนหน้าที่จะไปพี่แบบ นิ่งมากอ่ะใครพูดอะไรก็เฉยเหมือนเป็นเหมือนหุ่นยนต์เลยดีกว่าความรู้สึกอ่ะเออแล้วมันก็ค่อยๆเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วทุกครั้งที่พี่ดูบอลอ่ะอารมณ์ร่วมพี่ค่อยๆกลับมาทุกครั้งที่อยู่ในสนามบอลอ่ะพี่นั่งมองแทนที่พี่จะมองเกมในฟุตบอลอย่างเดียวอ่ะพี่มองอารมณ์ของคนในสนามพี่มองเพลง Will You Will Never Walk Alone พี่มองครอปพี่มองแบบบรรยากาศรอบๆอ่ะพี่ลืมว่าพี่แบบ พี่ป่วย พี่ลืมว่า พี่ลืมว่าแบบความเศร้าในการมีชีวิตอยู่ของพี่คืออะไร พี่ลืมไปเลยว่าแบบว่าเออก่อนหน้านี้พี่ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอะแต่พี่แบบอารมณ์มันค่อยๆมามาทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อย แล้วมันก็แล้วกลายเป็นว่า พี่ก็ตามดูบอลมาตลอดเลยนะ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้วอะก็ดูบอลแล้วก็อยู่กับลูกกลับมาอยู่กับลูก แล้วก็พอเวลามีเกมพี่ก็ไปดูบอลดูบอลดูบอลจนมันมาแบบว่าวันหนึ่งวันที่แบบ แมตช์ แมตช์ลิเวอร์พูลบาร์ซ่า เออ พี่นั่งพี่นั่งอยู่พี่ไปไปดูที่ box ใช่ไหมคะมันก็จะมีภาพโมซาลาเดินมาใส่เสื้อ Never Give Up พี่มองเห็นภาพเสร็จแล้วพี่ก็แบบ เฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอวะเออ Never Give Up Never Give Up แต่มันสะดุดในใจพี่อะเฮ้ยโมมันยังไม่ยอมแพ้เลยแล้วพี่จะยอมแพ้ชีวิตไหมอะ เออพี่จะแบบ ชีวิตที่เหลืออยู่พี่จะอยู่ยังไง อะไรประมาณเนี้ยเออแล้วก็แอบคิดในใจตัวเองแบบนึกถึงแบบ ย้อนกลับไปวันที่แบบเริ่มเป็นโรคซึมเศร้าทานยาปรับยามาเรื่อยๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็แบบ เออไม่แน่เนาะถ้ามันมีปาฏิหาริย์มีจริงแล้วเรากลับมาหลังจากวันเนี้ย พี่จะไม่ยอมแพ้กับมันละพี่จะสู้กับมันกับเอทุกโรคที่พี่มีอยู่พี่จะใช้ชีวิตให้แบบเต็มที่อะแล้วพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะเออมันเหมือนกับแบบ สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองอะเหมือนแบบเพราะว่าอารมณ์ที่เริ่มกลับมาจากทุกๆครั้งมันเก็บมาตั้งแต่แบบที่ที่พี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะเออแล้วแมตช์นั้นมีความรู้สึกว่าไม่แน่เว้ยเพราะว่าเพราะว่าจริงๆ match day วันนั้นอะพี่ไปยืนร้องเพลงอยู่หน้าโฮปด้วยนะพี่เหมือนคนบ้าเลยอะเออพี่แบบไปยืนร้องเพลงอยู่คนเดียวอะร้องเพลงอเละอเละอเละอะเสียงดังมาก เสียงหลงมากมีความรู้สึกว่านักเตะต้องได้ยินเสียงพี่อะแล้วพี่มองเห็นรอยยิ้มของนักเตะทุกคนที่ลงมาจากรถบัสแล้วเดินเข้าโรงแรมอะเขาอมยิ้มอะเหมือนแบบว่าอีนี่ต้องบ้าแน่ๆเลยอะมายืนร้องเพลงว่าแบบ แล้วเขาก็เลยเหมือนแล้วคล็อปก็ไปพูดกับกับนักเตะว่าเออสิ่ง มันอาจจะเป็นเรื่องยากนะถ้าเราจะกลับมา แต่มันทำได้อะเพราะมันเป็นพวกคุณแล้วคุณมีแอนฟิลด์หนุนหลังคุณมีแบบอะไรอย่างเงี้ยเออหลายๆอย่างมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำอะเขาอาจจะรับรู้ได้ก็ได้ไอ้นู่นก็ได้ไอ้นี่ก็ได้มันมีแบบอะไรหลายๆอย่าง support จิตใจมีเหิมเกริมอะเออแล้วพี่ตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้สู้คนเดียวพี่มีครอบครัวมีอะไรตลอดมีเพื่อนๆอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันกลับมาไง เชื่อไหมพี่ไม่ได้ร้องไห้พี่ไม่มีน้ำตามานานมากแล้วอะวันที่ชนะบาซ่า พี่กอดลูกแล้วน้ำตาพี่ไหลอะเออแล้วพี่มีความรู้สึกว่าเอาละวะแม่ง เต็มที่แล้วแบบอารมณ์ที่ไม่เคย peak มัน peak มาแล้วไหลแล้วพี่ก็แบบว่าไปเราไปมาดริดกัน เออแล้วพอหลังจากแมตช์นั้นมันเป็นช่วงห่างสามอาทิตย์พี่ก็กลับมาหาหมอตามปกติเชื่อไหมว่าแล้วพอกลับมาแล้วพี่เล่าแบบหมอคุณหมอถามเป็นยังไงคุณสุพิชาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยพี่เล่าจากที่เคยคุยกับคุณหมอเป็นหุ่นยนต์อ่ะพี่เล่าแล้วพี่มีอารมณ์กับทุกอย่างในการคุยอ่ะจนหมอบอกว่าคุณสุพิชาคุณไปทำอะไรมาคุณแบบอะไรหรือเปล่าเอางี้ไหมหมอว่าไอยาที่ค่อยๆทยอยลดอ่ะ งดไปเลยดีกว่าแล้วอีกเดือนนึงเรามาเจอกันดูซิว่าถ้าลดยาไปแล้วเดือนนึงอ่ะคุณจะเป็นยังไงไหมแล้วพอลดยาเสร็จ พี่ก็ไปมาดริด ไปได้แชมป์แล้วพอพี่กลับมาเสร็จโอ้โหพี่แบบบรรเจิดมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาคุยกับคุณหมออีกคุณหมอบอก โอเคงั้นเราไม่ต้องเจอกันแล้วนะเออพี่รู้เลยว่าแบบโรคซึมเศร้าพี่หายไปโดยที่ไม่ต้อง พี่รู้ตั้งแต่ตอนก่อนกลับมาเจอหมอแล้วอะว่าฉันหายแล้วอะ เออเพราะแบบพี่ดีใจทุกอย่างเลยตอนอยู่ในสนามตอนแบบโมยิงลูกโทษตอนแบบอะไรทุกอย่างอารมณ์พี่มาแบบเหมือนแบบสุพิชฌาคนเดิมกลับมาแล้วอะเออซึ่งก่อนหน้านี้มันหายไปแบบหกเดือนที่พี่ไม่เคยแบบเป็นแบบนี้มาก่อนอะเออพี่รู้เลยว่ากลับไปพี่สบายแล้วหมอไม่ได้แอมตังพี่แล้วประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วหมอก็พูดแบบนั้นจริงๆกับพี่แล้วเขาก็ดีใจกับพี่แบบยินดีด้วยนะไม่ต้องไม่ต้องแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเออมีความรู้สึกหรือแบบอะไรขึ้นมาหาหมอได้เลยนะโทรมามานัดคิวอะไรเงี้ยแล้วหลังจากวันนั้นจนวันนี้พี่ไม่ได้หาหมอโรคซึมเศร้าอีกเลยแต่พี่ยังรักษาโรคปกตินะยังแบบเป็นโรค เอส แอล อี ยังเป็นลมชักอะไรปกติ ยังต้องทานยาทุกวันอะไรประมาณนี้พี่ก็รักษาแต่คนรอบข้างจะรู้เลยว่า ทุกคนก็จะถามว่าแบบพี่เอเป็นยังไงเป็นยังไงบอกว่าสบายโอเคพี่มีความสุข
อืม
เออแต่ไอความที่ว่าโลกมันเข้ามาปัจจุบันทันด่วนอะทำให้พี่อยู่กับปัจจุบัน พี่ไม่ได้นึกถึงแบบวันข้างหน้าแม้กระทั่งการที่เป็นแชมป์เนี่ยนะ เวลาใครมาแบบลิเวอร์พูลได้แชมป์แล้วอย่างที่แบบว่าเนี่ยได้แชมป์แน่นอนเนี่ยพี่ก็บอกไม่หรอกอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างวันที่พี่ไม่คิดว่าพี่จะล้มเป็นลมชักหรือวันที่พี่แบบชีวิตพี่จะเป็นโรคซึมเศร้าไม่มีใครคิดหรอกว่าชีวิตพี่จะเป็นอย่างเงี้ย พี่รู้เลยว่าแบบว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้พี่จะแบบ ไม่ไม่ไม่ต้องเจอไม่ต้องเจอไม่ต้องพูดเรื่องนี้กับฉันแล้ววันหนึ่งแบบเชื่อไหมพี่แบบตั้งใจไปอยู่ตั้งแต่กุมภาเพื่อที่จะอยู่เพื่อฉลองแชมป์พี่ plan ไว้ทุกอย่างว่าตั้งแต่แบบ วันลิเวอร์พูลเชลซีวันที่เราจะได้แบบ นี่นะแล้วน้องพี่จะทำเสื้อไปจากเมืองไทยนะแล้วเราจะแบบว่าใส่เสื้อแชมป์กันนะแล้วเราจะไปทัวร์สนามทุกสนามเราจะใส่เสื้อแชมป์ไปเลยนะแล้วเราก็ไปยืนทุกสนามเลยสิบเก้าสนามที่เหลือว่าแบบปีนี้กูได้แชมป์แล้วนะทุกคนที่ไปนัดกันเรียบร้อยอะไรเงี้ยแล้วเราจะอยู่จนถึงไปปิดท้ายกันที่แบบว่านิวคาสเซิลลิเวอร์พูลแล้วเราก็จะตีรถกลับมาอยู่ลิเวอร์พูลกันนะแล้วเราก็คงจะแบบบ้าเต็มที่ไปหา spot เพื่อที่จะเตรียมแห่กันวันอะไรเงี้ยคือเรา plan ทุกอย่างเอาไว้หมดเลยอะแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งแบบทุกอย่างยกเลิกหมดเลยแล้วพี่ต้องบินกลับมาเออแล้วพี่ก็แต่ด้วยความที่ว่าโอเค ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ ถามว่าวันนั้นพี่เสียใจไหมพี่ไม่ได้ฟูมฟายเหมือนคนอื่นเลยนะพี่รู้สึกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยววันหนึ่งมันจะเป็นของเราเออถามคนรอบข้างได้พี่จะไม่แบบว่าโอ้ยแม่งูนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะเราอยู่กับปัจจุบันมาตลอดเพียงแต่ว่าเรา plan อนาคตแต่เราต้องดึงสติตัวเองอยู่กับปัจจุบันเหมือนอย่างรูปรูปครอปที่พี่ทำอันนี้นะคะ พี่ตั้งใจทำไว้เพื่อฉลองฉลองแชมป์วันที่พี่กลับมาพี่จะมาเปิดผ้าใบแล้วพี่จะฉลองพี่จะจัดงานที่เมืองไทยอีกอีกรอบนึงหลังจากที่เราแห่เรียบร้อยแต่พอตอนช่วงโควิดอ่ะมันมีแบบ กระแสโมฆะกระแสนู่นกระแสนี่กระแสอะไรแบบเยอะมากไงแล้วพี่มีความรู้สึกว่ายังไงพี่ก็เชื่อมั่นว่ายี่สิบห้าแต้มที่เรานำอยู่ คนคงไม่ปฏิเสธ สิ่งที่เราทำในฤดูกาลนี้เออพี่ก็บอกว่าอะพอกลับมาช่วงนั้นต้องควอรันทีนสิบสี่วันพี่ก็อยู่จนแบบว่า save ทุกอย่างแล้วนะพี่ก็มาถึงที่ร้านเลยแล้วพี่ก็แบบว่าเอาผ้าใบลงแล้วพี่ก็ถ่ายรูปแล้วพี่ก็บอกทุกคนว่า เราต้องเชื่อมั่น นักเตะเรายังเชื่อมั่นเลยโค้ชเราก็เชื่อมั่นว่าแบบว่ามันคงเป็นการยากเนาะแล้วพอหลังจากที่พี่โพสต์ไปอ่ะ กระแสไอ้เรื่องโมฆะมันเริ่มหายไป ลีกเอิงเขายุติไปแล้วแต่เปเช่เขาก็มอบแชมป์ให้ทั้งนั้นที่คะแนนห่างเขาน้อยกว่าเราอ่ะเออมันเริ่มแบบมีกระแสอะไรดีๆกลับมาพี่ก็เลยเหมือนว่าเนี่ยเห็นไหมแค่เราเชื่อมั่นอ่ะ ไม่มีใครแบบยี่สิบห้าแต้มเราไม่ให้เราอ่ะ ใจร้ายอ่ะใช่ไหมแล้วพอตอนแบบ อีกไม่กี่วันลิเวอร์พูลจะได้กลับมาแล้วเนาะ เออพี่ก็เลยคิดว่าอีกหกแต้มเนี่ย ขอเฮ้อะเออแล้วแล้วแบบคำพูดของคล็อปมันแบบ เขาไม่ได้ต้องการแค่หกแต้มเนาะ หกแต้มมันคือชัยชนะที่จะเป็นแชมป์ แต่เขาอยากจะยิ่งใหญ่กว่านั้นนะเขาอยากทำสถิติทุกอย่างให้กับลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นมันมีความกระหายความกระหายของเขามันส่งผลไปถึงนักเตะซึ่งนักเตะตอนช่วงที่เก็บตัวเนี่ย สังเกตไหมว่านักเตะลิเวอร์พูลอ่ะไม่มีข่าวไม่ดีเลย เออเพราะทุกคนก็เชื่อมั่นในคล็อปไงไม่มีแบบทะเลถลายไม่มีปาร์ตี้ขนาดผมแต่ละคนทุเรศมากอ่ะก็ยังทุเรศอยู่อย่างนั้นน่ะมีความรู้สึกว่ามันไม่ไปตัดผมที่ไหนไม่ไปอะไรเลยมันแบบทุกคนอยู่ในวินัยมากเพราะว่าทุกคนแบบว่ารู้ว่าเป้าหมายหลักคืออะไรสิ่ง รอบๆมันเล็กน้อยเท่านั้นน่ะ นักเตะเราเขายังตั้งใจขนาดนั้นน่ะเออเชื่อมั่น เชื่อมั่นมากๆแล้วพี่ก็เลยแบบ รักผู้ชายคนนี้มากเพราะพลังของเขามันไปถึงนักเตะอ่ะ เออแล้วแบบ เขาเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนแม้กระทั่งแบบ ความคิดของแฟนบอลด้วยเออเปลี่ยนจากแอนฟิลด์ที่เงียบเหงาเปลี่ยนมาเป็นแบบพลังที่กลับมา